แสงเทียนสอง
สองพันปี
สองพันปี
ที่
ที่พ่อทุน ได้ กระดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากพวกเรา มีทานศีล ภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยศีลธรรม แสงธรรมสองสองพันปี คำที่เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน
คำสั่งสอน
พุทธ องค์ตรัสสรรพสิ่งให้แน่นอน พระนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ
ครับ
ครับ อิมินา สักกาเรนะ
เดี๋ยวเราฟัง
ตั งพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อุกาสวันทา มิพันเต สัพพังอปะระทังขมัทเม พันเต มยาตกังปุญญังสา มินา อนุโม ทิต พัง สา มินาสตังปุญญังไมหังทา พัง สาธุ สา ธุ สา ธุ อนุโม ทา มิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ท่านสาธุชนทั้งหลาย พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ไม่มีที่พึ่งอื่น นอกเหนือจากพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ที่องค์พระบาทสมเด็จพระบรมบพิตรราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้พระราชทาน ธรรมนาวาวัง แก่เราพระสงฆ์นิกรชาวไทย ผู้นับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนิกในพระพุทธศาสนา ที่เป็นพระสงฆ์นิกรส่วนใหญ่ของประเทศ ได้มีที่พึ่งอันประเสริฐ คือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา พระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของเราดังนั้น ศีลจึงเป็นประธานของธรรมทั้งปวง เป็นคำสั่งสอนขององค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ศีลทำให้เราสวย ศีลทำให้เรารวย ศีลทำให้เรามีความสุขทั้งในโลกนี้แล้วก็ในโลกหน้า ตัสมาสีรังวิโสทะเยดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำสมาทานศีลตามหน้าที่ของศาสนิกในพุทธศาสนา เบื้องต้นเราได้ให้ทาน ท่ามกลางสมาทานศีล บั้นปลายก็เจริญจิตภาวนา ตัสมาสีรังวิโสทะเยดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกันณโอกาสนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
โชติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
โชติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
โชติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยั มปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิพพิตัง
อามาภันเต
ปานาติปาทาน เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติ ตัสสมา สีลังวิโส ทะ เย
สาธุภันเต พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัตตบุรุษย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำที่สะอาดปาณีตตามตามสมควรเป็นนิจแด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญเขตอันเยี่ยมสำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่า ให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหกดังต่อไปนี้คือให้อายุ ให้วรรณะให้สุขะให้พละและให้ปฏิภาณผู้ให้ก็ย่อมได้รับ ห้าประการนั้นด้วยท่านสาธุชนทั้งหลายบุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานด้วยพร้อมเพรียงกันนะคะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โสทินัง วัตเมธานัง อาสาวะ ขยาวหัง นิพพานังโหตุ เมอนาคติกาเล อิมานิมยังคันติ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัญเยวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรันตัง หิตายะ สุขายะ
หันธมยังสาธุกรังสัทธามาเส
สาธุ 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 อนุโมทา
เอาต่อไปตั้งใจตรวจน้ำหลับพร อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งอายุมันขวัญยืน อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ขอพระรานิสงส์ผลบุญ แห่งการให้ทาน สมาทานศีล เจริญจิตภาวนา ของข้าพเจ้าในวันนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ข้าพเจ้า ลูกหลานของข้าพเจ้า ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่มีชีวิตอยู่ ให้ร่มเย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุข ทำกิจการงานใดๆขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ขอบุญบารมี ทั้งมวลนี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาส มงคลสมัย ฉลองพระชนมายุ ครบหกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ อีกส่วนหนึ่งเป็นทักขิณานุปทาน แก่ดวงวิญญาณ ของญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ลาจากโลกนี้ หากท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาน จันโทปนะระโสยะถามะเน โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค สัตตุมาเตภวันวัน สุขี เทียคายุโกภวะอภิวัน เลียสเน จังวัฏาปัจจายโน จัน ธรรมาวันทันติอา สุขัง ภาลังชยเสติทานังลาภัง เทียปะกายังสุขังพลังสิริอา โน จะโภคังโล เทสยาสวัน สาจายุจะเจียปเสติภวัน ภวตุสัพพมังคลังราคัน พระเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน พระเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสภวันตุเตภวตุสัพ พลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพ ฆา นุภาเวนัสทาโส ทิ ภาวันตุเต ปฏิสังขโยนิโสมิจปาตั ปฏิเสวามิ
เอวะภวายานัมมัสสายานัมมัสสนายานาวิภูสนายา
ยาวะเทวะอิมาสกายสาธิติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจริยานุปหายา
อิติ
ปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะภัสสิหโลจาติ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ หันสถานิมยังพันเต อาพุทธมะพะหุนิจามยัง พะหุกรณิยา
ยาสถานิตุมเหกรังมัญญาทา
สาธุ เอเสสัมมังคลานิยาจามะ
เอวังโหตุขอผลวาสนาญาติโยมจงเป็นผลสำเร็จทุกประการเถิด เอาจะได้หาเอากินสักก้อนยังห่อ จะห่อก้อนกิน แย่มันเหลือเด้อ เหลือแต่สวยกับซ้ำไว้ แล้วกินเราไปแจกกันเมื่อ มันแพง เออเสียดาย